ครับ เอ่อ อ่า มัน มันปัญหา ปัญหาตัวแคร็กนี่ ผม ไม่รู้ว่ามันเกิดจากตรงไหนฮะ มันไม่ผ่านสักที เพราะว่าผมก็ทำ ผม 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 ผมเขียน command ไว้ตรงนี้ฮะ เพื่อ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการพิมพ์ แล้วไอ้ตรงนี้ผมก็ว่าน่าจะถูกต้องนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ผ่าน ผมลองวาง command ไป ไอ้ตรงนี้ฮะ มันพอกด enter มันก็รันไป แล้วมันจะไป ติดอยู่หน้าเดิมครับ ซึ่งพอมันหยุดปั๊บ มันได้มีการสร้าง สร้างไฟล์ ไฟล์ ไฟล์นึงขึ้นมาฮะ เนี่ยไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ฮะ log เนี่ยฮะ มันสร้างขึ้นมาตรง ตรงเนี้ยฮะ มันสร้างมาหนึ่งไฟล์เนี่ยครับ ตัวนี้ฮะ มันจะมีการสร้างขึ้นมา ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันสร้างขึ้นมาทำไม ครับ โอเคครับ รบกวน รบกวนตอบคำถาม เอ่อ ตอบคำถามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ